สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดเบื้องหลังความพยายามแบบที่ไม่เคยหยุดนิ่งกันค่ะ แล้วก็เอ่อความคิดแบบไหนกันนะ ที่มันช่วยให้คนเราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปสู่ความสำเร็จได้ โดยเนื้อหาที่เราจะอ้างอิงกันวันนี้ มาจากสคริปต์สั้นๆ ที่ชื่อว่า The Growth Mindset Never Give Up ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมันเจาะลึกไปที่คำถามหนึ่งที่อืมหลายคนอาจจะเคยสงสัยนะคะ
ครับคำถามอะไรครับ
ก็คือว่าทำไมบางทีเราพยายามมากๆ พยายามแทบตายเลย แต่กลับรู้สึกเหมือน เอ๊ะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
แล้วอะไรคือเส้นแบ่งบางๆคะระหว่างคนที่ไม่ยอมแพ้ กับคนที่แบบล้มเลิกไปกลางคันซะก่อน มันเป็นความรู้สึกที่เอ่อคุ้นๆกันดีเลยใช่ไหมคะ แบบทุ่มเทไปเยอะมาก พยายามสุดๆเลย
ใช่ครับ
แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นใจอ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำเลยนะ แต่คะแนนสอบก็เออยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
ครับผม
หรือว่าพยายามหาลูกค้าเต็มที่เลย แต่ยอดขายก็นิ่งๆอะค่ะจึงแบบอดคิดไม่ได้ว่า หรือจริง ๆ แล้วเราอาจจะยังไม่เก่งพอหรือเปล่า อืม เป็นความคิดที่แบบบั่นทอนกำลังใจได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
ครับ ประเด็นนี้ที่คุณยกมาเนี่ย มันสะท้อนแนวคิดหลักที่เนื้อหาพยายามจะสื่อเลยนะครับ ว่าความสำเร็จจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่เคยสะดุด หรือไม่เคยล้มเหลวเลยนะ แต่แก่นแท้ของมันจริง ๆ ก็คือการที่เราเอ่อล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้ การไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะผิดหวังเนี่ยแหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญเลยของการเติบโต
พอพูดถึงเรื่องล้มแล้วลุกเนี่ย ภาพของคนคนหนึ่งลอยมาเลยค่ะ โทมัส เอดิสัน
ครับผมตัวอย่างคลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ ในเนื้อหาก็มีการยกตัวอย่างเรื่องการทดลองหลอดไฟของเขา ที่เขาว่ากันว่าต้องทำเป็นพันๆครั้งเลย กว่าจะสำเร็จ
ครับ นับพันครั้ง
แค่คิดว่าต้องทำอะไรซ้ำๆเป็นพันครั้งนี่ก็น่าท้อแล้วนะคะ
จริงครับ
ใช่ค่ะ แล้วเนื้อหาก็ให้มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าเอดิสันเนี่ยเขาไม่ได้มองว่านั่นคือความล้มเหลวพันครั้งนะ
ครับ แล้วเขามองว่ายังไงฮะ
เขากลับมองว่ามันเป็นการค้นพบวิธีที่ใช้ไม่ได้ผลนะคะ ถึง หนึ่งพัน วิธี
อ้าวเป็นการเปลี่ยนมุมมองไปเลย
ใช่ค่ะ มุมมองแบบนี้มันเปลี่ยนความหมายของการพยายามไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆแบบเดิมๆ แต่เป็นการเรียนรู้ในทุกๆ ครั้งที่มันยังไม่สำเร็จ
ถูกต้องเลยครับ การตีความประสบการณ์แบบเอดิสันนี่แหละ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของสิ่งที่เนื้อหาเรียกว่า growth mindset
Growth mindset
ครับ หรือที่เราเรียกกันว่ากรอบความคิดแบบเติบโตนะครับ มันคือความเชื่อพื้นฐานเลยว่า ความสามารถสติปัญญาหรือทักษะต่างๆ ของคนเราเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาตายตัวนะ แต่เราสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ผ่านความทุ่มเท ความพยายาม การเรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วก็การเปิดรับข้อมูลใหม่ๆ ครับ
อ๋อ คือเชื่อว่าเราเก่งขึ้นได้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับเอ่อกรอบความคิดอีกแบบที่อาจจะเรียกว่า fixed mindset หรือแบบตายตัวที่เชื่อว่าความเก่งหรือไม่เก่ง มันติดตัวมาแต่เกิด เปลี่ยนไม่ได้ ความแตกต่างของความเชื่อสองแบบนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมาส่งผลต่อวิธีที่เราตอบสนองต่อความท้าทายหรืออุปสรรคต่าง
ต่างกันยังไงคะ
ๆ คนที่มี growth mindset เนี่ยเขามักจะมองอุปสรรคว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง แต่คนที่อาจจะมี fixed mindset นะครับ อาจจะมองว่าเป็นเครื่องยืนยันว่า เฮ้ย เราไม่เก่งพอจริง ๆ ด้วย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะยอมแพ้ได้ง่ายกว่า
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือถ้าเราเชื่อว่าเราพัฒนาได้ เราก็จะมองความผิดพลาดเป็นแค่เอ่อส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ไปไม่ใช่จุดจบเนาะ
ใช่ครับ เป็นบทเรียน
แล้วในเนื้อหาก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจ มาจากญี่ปุ่นค่ะ ดูเหมือนจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายด้วยคำว่าไคเซนหรือไคเซน
อ๋อ ใช่ครับ ไคเซนนี่ก็เป็นแนวคิดที่ดีมากครับ มันหมายถึงการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่จุดที่น่าสนใจของไคเซนคือ มันเน้นไปที่การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆอะครับ
เล็กๆ น้อย
ครับผม ที่ทำทุกวันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารเลยทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันเข้าถึงได้นะ ไม่ได้เป็นภาระหนักจนเกินไป
ๆ แล้วไอ้พลังของการปรับปรุงเล็ก ๆ น้อยๆ นี่มันมากขนาดไหนคะ เห็นในเนื้อหามีการคำนวณให้เห็นภาพด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ แล้วผลลัพธ์ก็น่าทึ่งมากทีเดียว เนื้อหาเขาชี้ว่านะครับ ถ้าเราพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้น แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ
ใช่ครับ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์พอเวลาผ่านไป หนึ่ง ปีนะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการสะสมของการปรับปรุงเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้ จะทำให้เราดีขึ้นกว่าเดิมถึงเกือบ สามสิบเจ็ด เท่าเลยนะครับ
โห สามสิบเจ็ด เท่า เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าพลังของการทบต้นหรือ compounding effect นะครับ ที่มันเกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องรอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสมอไป จุดนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันตอบโจทย์ความรู้สึกท้อแท้ที่ว่า พยายามแล้วไม่เห็นผลสักทีได้ดีเลย
ค่ะ
บางทีการที่เราคาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่มันยิ่งใหญ่เร็วเกินไป อาจจะทำให้เรามองข้ามความก้าวหน้าเล็กๆ ที่มันเกิดขึ้นทุกวันไปได้ก็ได้ การนำแนวคิดไคเซนมาใช้นี่แหละครับ จะช่วยเราโฟกัสไปที่กระบวนการ การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และพอมันเชื่อมโยงกลับไปที่ growth mindset ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้
ค่ะ
มันจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าไอ้ความเชื่อที่ว่าเราพัฒนาได้ growth mindset เนี่ยมันเป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนให้เราสามารถลงมือทำไคเซนหรือการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ นี้ได้อย่างต่อเนื่องไงครับ แม้ในวันที่เรายังไม่เห็นผลลัพธ์ที่มันชัดเจนเป็นรูปธรรมก็ตาม
ฟังแล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอนี่ มันสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ แล้วในเนื้อหาก็ไม่ได้มีแค่แนวคิดนะคะ ยังมีตัวอย่างของบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเลย ที่เส้นทางของเขาเนี่ย อืม ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย อย่างเช่นแจ็คหม่าหรือวอลต์ดิสนีย์
ใช่ครับ เรื่องราวของพวกเขานี่น่าสนใจมาก แจ็คหม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบาเนี่ยเคยเล่าว่าสมัยหนุ่มๆเลยนะ เคยไปสมัครงานที่ เค เอฟ ซี
ค่ะ เค เอฟ ซี เลยเหรอคะ
ครับ แล้วในบรรดาผู้สมัครทั้งหมดตอนนั้นนะครับ มีเขาแค่คนเดียวเลยที่ไม่ได้รับคัดเลือก
โห
ส่วนวอลต์ดิสนีย์ผู้สร้างตำนานแอนิเมชันจักรวาลดิสนีย์ที่เราเห็นกันเนี่ย ก็เคยถูกไล่ออกจากงานที่หนังสือพิมพ์นะครับ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะถูกมองว่าขาดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์
หาวอลต์ดิสนีย์เนี่ยนะคะ ขาดจินตนาการ
ครับผม ลองนึกภาพดูสิครับ คนที่สร้างจักรวาลแห่งจินตนาการที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ กลับเคยถูกวิจารณ์ว่าขาดจินตนาการซะงั้น
เป็นเรื่องที่แบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ การถูกปฏิเสธในลักษณะนั้นมันน่าจะเอ่อกระทบกระเทือนจิตใจมาก ๆ เลยนะ
แน่นอนครับ
แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ พวกเขาไม่ได้ปล่อยให้ความล้มเหลว หรือคำวิจารณ์เหล่านั้นมาหยุดยั้งความฝัน หรือความพยายามของพวกเขาเลย
ใช่ครับ
จุดร่วมของพวกเขาก็คือ การไม่ยอมแพ้แล้วก็เดินหน้าต่อไป
ถูกต้องครับ และพลังของตัวอย่างเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่แค่ความสำเร็จปลายทางอย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ กระบวนการที่พวกเขาเผชิญหน้า แล้วก็ก้าวข้ามความผิดหวัง การถูกปฏิเสธ หรือความล้มเหลวครั้งใหญ่ ๆ เหล่านั้นมาได้ยังไง มันคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนมาก ๆ ของ growth mindset ในทางปฏิบัติเลยครับ
อืม
เรื่องราวเหล่านี้มันตอกย้ำให้เห็นว่า ความพ่ายแพ้หรืออุปสรรคเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดศักยภาพที่แท้จริงของเราหรอกครับ คนที่มี growth mindset นะครับ เขาจะไม่มองว่าความล้มเหลวคือคำตัดสินสุดท้ายนะ
ค่ะ
แต่จะมองว่าเป็นเหมือนข้อมูลป้อนกลับ หรือ feedback ที่มีค่าเป็นโอกาสให้ได้เรียนรู้ ปรับปรุงแล้วก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม มันคือการมองความสามารถเป็นสิ่งที่สร้างและพัฒนาได้ตลอดเวลา ไม่ใช่คุณสมบัติที่มันตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้
นั่นสินะคะ เหมือนกับว่าทุกความผิดพลาดคือบทเรียนบทใหม่ที่เราได้เรียนรู้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่ประโยคที่เป็นเหมือนแก่นหลักของเนื้อหานี้เลยค่ะ ที่บอกว่า ความพยายามอาจไม่ได้การันตีความสำเร็จเสมอไป แต่การยอมแพ้นี่สิ การันตีความล้มเหลวแน่นอนอื้อหือเป็นประโยคที่คมคายแล้วก็กระแทกใจจริง ๆ นะคะ
เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นมากครับ แต่ก็ เอ่ออาจจะต้องมีข้อควรระวังนิดหน่อยนะครับ
คะ ยังไงเหรอคะ
คือประโยคนี้ไม่ได้สนับสนุนให้เราแบบ ดันทุรังทำสิ่งเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา หรือไม่ประเมินผลอะไรเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่มันต้องเชื่อมโยงกลับไปที่แนวคิดหลักที่เราคุยกันมาตลอด คือความพยายามในบริบทของ growth mindset เนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำซ้ำไปเรื่อยๆ อย่างไร้ทิศทาง แต่มันคือการเรียนรู้ ปรับตัว และพยายามต่อไปอย่างฉลาดครับ
การพยายามอย่างชาญฉลาด
ครับ หมายความว่าในขณะที่เราไม่ยอมแพ้นะ เราก็ต้องเปิดใจเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย ต้องคอยสังเกตว่าอะไรมันได้ผล อะไรมันไม่ได้ผล แล้วก็นำข้อมูลนั้นมาปรับปรุงกลยุทธ์หรือวิธีการของเราอยู่เสมอ growth mindset จึงไม่ใช่แค่พลังใจให้อดทนอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังเป็นกรอบความคิดที่กระตุ้นให้เราพยายามอย่างมีสติ มีการไตร่ตรอง และปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ เพื่อให้ความพยายามนั้นมันนำไปสู่ความก้าวหน้าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การย่ำอยู่กับที่ไปเรื่อย
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ คือไม่ยอมแพ้ แต่ก็ต้องเรียนรู้ ต้องปรับปรุงไปด้วย ไม่ใช่ดื้อทำอย่างเดียว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สรุปแล้วนะคะ จากการที่เรามาเจาะลึกเนื้อหา The Growth Mindset Never Give Up กันในวันนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นถึงพลังของการไม่ยอมจำนนต่อความล้มเหลว การเปิดใจรับแนวคิดของการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่าไคเซน
ครับผม
และที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือการปลูกฝังความเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตของตนเอง หรือ growth mindset นั่นเอง ซึ่งมันก็สะท้อนผ่านมุมมองของเอดิสัน หรือเรื่องราวการต่อสู้ของแจ็คหม่าแล้วก็วอลต์ดิสนีย์ที่ไม่ยอมให้คำปฏิเสธมาขีดเส้นอนาคตของพวกเขาเลย
ครับ ชัดเจนมากครับ
ดังนั้นเนื้อหานี้ก็เหมือนเป็นคำเชื้อเชิญให้เราลองกลับมาทบทวนดูนะคะ อาจจะมีเป้าหมายบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียนหรือเรื่องส่วนตัว ที่เราเคยรู้สึกท้อแท้ หรือเกือบจะล้มเลิกไปแล้ว ลองใช้โอกาสนี้บอกกับตัวเองดูไหมคะว่า ขอลองอีกสักตั้ง
อืม ไม่จำเป็นต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะไรก็ได้นะครับ แค่เริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ แต่สม่ำเสมอตามหลักการของไคเซนนั่นเองครับ
ค่ะผม ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่เอ่อน่าขบคิดต่อยอดจากเนื้อหาเหมือนกันนะครับ ที่เนื้อหาบอกว่าบางทีความสำเร็จอาจรออยู่หลังความพยายามครั้งต่อไปนี่เอง
ครับคำถามที่มันตามมาก็คือ แล้วเราจะมีวิธีประเมินได้อย่างไรล่ะ ว่าเมื่อไหร่ที่ความพยายามของเรา มันเริ่มเข้าสู่จุดที่ไม่คุ้มค่าแล้วจริง ๆ หรือที่เรียกว่า diminishing returns นะครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นเพียงช่วงที่เราต้องอดทนรออีกนิดเดียว ก่อนที่ผลลัพธ์มันจะปรากฏออกมา
อืม คำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับ อะไรคือสัญญาณภายในหรือภายนอกที่เราพอจะใช้เป็นแนวทางได้บ้าง เราจะสร้างวิจารณญาณในการแยกแยะระหว่าง การดันทุรังอย่างสูญเปล่า กับการยืนหยัดอย่างมีความหวังและชาญฉลาดได้อย่างไร โดยที่เรายังคงรักษา growth mindset เอาไว้ได้อยู่ คำถามนี้อาจจะไม่มีคำตอบที่ตายตัวเป๊ะๆนะครับ แต่น่าจะเป็นโจทย์ให้แต่ละคนได้กลับไปสำรวจ และก็ค้นหาคำตอบในบริบทของตัวเองต่อไปได้ครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้อย่างน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ และก็ขอปิดท้ายการพูดคุยของเราในวันนี้ ด้วยประโยคให้กำลังใจจากเนื้อหาต้นฉบับอีกครั้งนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ เพราะคนที่ยังพยายามไม่มีวันแพ้จริง ๆ